ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่คมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ก็พอดีนั่งเล่นแบบนั่งดูแบบ tier list เล่นๆดู ผมไปเห็นอันนึงมันน่าสนใจมากแต่ผมไม่ได้สนใจพวกนี้เลยนะ ก็คือนี่ครับผม The This is Real Ultra Instinct ก็คือต้องสร้างทีมที่มี team cost สามหนึ่งหก หรือต่ำกว่ารวมเพื่อนด้วย หก ตัวละคร เดี๋ยวเรามาลองดูกันไหม แล้วห้ามใช้ support item no item เดี๋ยวเรามาลองกันดู ไม่รู้จะผ่านไหมแต่เรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอย่างอื่นไหม ถ้ามีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู เพราะว่าผมไม่ได้ทำเลย เออ แบบ อ๋อ clear all challenge event without using อ๋อ นี่ก็ไม่ใช้ support item ก็อาจจะได้ทั้งคู่เลย และสุดท้ายคืออะไรวะ อันสุดท้ายไม่อยู่ดีผมได้วะ อ๋อ complete all mission fighting legend Goku แบบเอ้นี่ไม่ใช่ real ultra instinct เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สามหนึ่งหก หรือต่ำกว่า ซึ่งยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาทีมอะไร นี่คือเราทีมอิสระนะครับ จริง ๆ อันนี้ก็ได้ไหนดูทีมกีนิวดิ คือทีมกีนิวผมว่ารอดนะเว้ย ทีมกีนิวนี่แหละครับ จะเป็น the way ของเรานะครับ กีนิว is the way ไม่ใช้ของครับ เพราะฉะนั้นเราตัดของออกให้หมดเลย ไป ไม่ต้องฮิว ไป ลุยครับ ลุย ไป ไป เอาดิ ไป ลุยครับผม เราจะมาล่า achievement กัน มา ของเพื่อน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นให้เพื่อนนำไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอย่างใจเย็นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบใจเย็นๆ ไป แต่นี่ก็เล่นไม่ใจเย็น รอบนี้ค่อนข้างจะ rush เลย สามหนึ่งหก ต้องรวมเพื่อนด้วยไง ถ้ามันไม่รวมเพื่อนนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ มันจะง่ายไป ทีมกีนิวนี่แหละครับ is the way ผมเชื่อมั่น เชื่อมั่นในทีมกีนิวครับ is the way ตายครับ หมดไปเฟสแรกแล้วเรียบร้อย ต่อไปเฟสที่สองครับ สีฟ้านะครับ โอเค บาตะ ฉันเชื่อมั่นในตัวนาย ไปเลย เออ เอาตัวแรกเลยดิ เอาตัวแรกเลย เอาตัวแรกเลย รีคูมครับ อ่า ไอตัวนี้เฉยๆ จริงอยากได้บาตะกับไจส์มากกว่านะ ผมก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่จริงๆ ลบลบลบ เออ นั่นแหละ ลบอีก เออ นั่นแหละ โอ้โห รอบนี้มันจะไม่หลบใช่ไหม อย่านะเอง อย่า อู้หลบ สวยว่ะบาตา เอ้ย อยู่ดีทำไมหลบเก่ง เฮ้ย นายเก่งมาก นายเก่งมาก อยู่ดีนายก็หลบเก่ง อืม เข้าไปอีกล้านสองครับ ถ้าแปลงร่างกีนิวได้เราควรแปลงเลยนะครับ โอเค ใจควรอยู่กับนี้ไป ให้ใจลุยก่อนแล้วกัน จะได้เพิ่มพลังโจมตีให้กีนิวได้ ส่วนกาโดอยู่ข้างหลังเก็บ เราพยายามเก็บลูกแก้วให้สีเหมือนกันให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อทำให้ได้หลอดด็อกคังเนาะ Crusher Ball ดูเดปุ้งเข้าไป อู้ยโอเคห้าหกครับ มาสี่ล้านเจ็ดกีนิว <laughs> กีนิว is the way ครับ เจ็ดปีมาก็สู้ไม่ได้ครับเจ็ดปีใส่มาเกินครับ <laughs> ใส่มารับรองทีมเกินแน่นอนโอ้โห ลองครับ ไป อย่างเงี้ยดีแล้วกีนิวพยายามอยู่ไป โอเค รอบนี้เรามีสีม่วงไหมม่วงเราไม่มีเลยนะ หลบสวยบาตะสวยบาตะก็ stack defense ได้นะครับและมันจะยิ่งถึกต่อจำนวนลูกแก้วครับเออโอเคบาตะปลอดภัยแล้วครับ <laughs> บาตะอยู่ตอนแรกมันจะหลบมันจะหลบเยอะนะครับมันจะมีโอกาสหลบสูงดีกว่า อืม แต่ไม่เป็นไรเรามีเรียคูมยืนแท้งหลังอยู่ โอ้ว่าแล้ว ผมว่าแล้ว อือโดนไปแสนกว่าครับไม่เป็นไร turn หน้าเราเฮ้ยแปลงร่างได้ยังวะ แปลงร่างได้ยัง เออสู้ไปเฮ้ยแปลงยังไม่ได้เนี่ยได้ยัง change ยังยังไม่ได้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 โอ้โหอันนี้ต้องให้หลบว่ะ ต้องให้ตัวนี้ไปยืนแทงครับ กีนิวอยู่กลาง ฮิวไป อันนี้ แหวกทางได้ไหมจริงๆเก็บอันนี้เพื่อแหวกทางได้อยู่แหวกทางให้สีเหลืองในรอบหน้าได้ไม่มีม่วงอ่ะรอบเนี้ย และแต่เราไม่เจอสีเขียวแล้วนะ ก็ปลอดภัยครับไม่เจอสีเขียวแล้ว โอ้โหทีมนี้แม่งโหดจัดอะ <laughs> ดีมันไม่จำกัดเวลาครับมันแค่ไม่ให้เราใช้ของกับ ไม่ไอ power level ไม่เกินครับ เขาเรียกว่าอะไรไอตัวทีมคอสไม่เกิน ขอให้ทีมคอสไม่เกินก็พอสามล้านเข้าไปครับอืมตีเขาทุกสีไป ตีเขาทุกสีไป โอเคสีฟ้าอู้กูโดกูโดอยู่หลังได้มีปัญหาครับ อันนี้จัดไปครับจัดไปอยู่ตรงนี้เลย ได้ไหมได้โอเคกาโดไม่จำเป็นขนาดนั้น ก็จำเป็นแหละแต่มันไม่จำเป็นต้องแบบได้แบบเอาให้เต็ม เคลียร์ลูกแก้วได้สวย บาตาสองล้านสี่ปูอิมพอส ปังเขาให้ หลบด้วย โอ้โหโดนนิดเดียวแต่มัน stack ได้แล้วครับ แต่บาตาจะเป็นปัญหาตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นบาตาตอนนี้รีบใช้ก่อนรีบใช้ให้มันคุ้มก่อนรีบ stack มันก่อน โอ้ย โอ้ย จัดไปเดจัดไปเด โหแค่นี้ก็โหดแล้วเนี่ย <laughs> อู้ ไซโคจาวลิน ตู้มให้ล้านสี่ครับ คือจริงๆคนน่าจะทำได้กันเสร็จกันหมดแล้วมั้งมีแต่ผมยังไม่ได้ทำ กูเจอเขียวลุเจอเขียวสองรอบติดเลยเหรอวะอุ้ยเวอร์จัง เวอร์จัง คือหลายๆคนผมว่าน่าทำกันเสร็จแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำไงผมไม่ได้แคร์เลยด้วยซ้ำแทบจะไม่ได้แคร์เลยว่าแบบเอ้ยมัน แต่เราทำดีกว่าครับแล้วเราจะมาอวดเพื่อนได้ เราจะได้มาทำอวดเพื่อนได้ว่าเราทำนะเออทำอย่างนี้มันก็สนุกไปอีกแบบนะ แบบล่าพวก achievement อะไรเงี้ยเมื่อเราไม่มีอะไรทำแล้วอะไรเงี้ยล่า achievement ได้สนุกสนุกครับ เออเอาไปเลยอืมไม่ได้มันเบาไปแต่ไม่เป็นไรเราลดเราลด defense มาแล้วดียังลด defense ได้ลด attack ไม่ได้แต่ลด defense ได้อืม โอ้โหสองล้านเจ็ดครับ ซัดนัวไปอีกครับซัดนัวไปอีกสี่แสนครับเข้ามาร้อยหนึ่งโอ้ รีคูมีเลเซอร์กันยิงไป ตู้มาอีกลด defense มาอีกครับ บล็อกแทงได้ด้วยครับแทงอีกรีคูมโคตรมหาแทงครับ แทงเข้าไปอีก โอ้โหโอเคดู สองอือหือ อือหือเอาแล้ว ถ้าบาตาหลบไม่ได้เราเตรียมแพ้ได้เลยครับอันนี้คือ โอกาสครึ่งครึ่งจริงว่ะ โอกาสครึ่งครึ่งจริงว่ะบาตาโอเคอุ้ยบาตาแทงได้ เฮ้ยบาตาในสุดยอดว่ะ ในสุดยอดว่ะอุ้ยลบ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 เออนั่นแหละไอ้รอบต่อไปเนี่ยต้องหลบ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 เออนั่นแหละครับนั่นแหละสวยครับ ปลอดภัยแล้วครับ ถ้าบาตาไม่หลบนี่เราซวยได้เลยนะ กีนิวแทบไม่ต้องแปลงร่างเราก็ผ่านได้แล้วครับทีมนี้แม่งโหดเกิน บอกแล้วว่าโหดกว่าทีมบาดอกมากผมชอบทีมนี้มากกว่าทีมบาดอกเลยนะ ทีมบาดอกไม่มีผู้นำโหดๆนะครับ เสียดายเออจบไป โอเคเอ้ยเอ้ยเออเรียบร้อย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ว่ะ ถูกแล้วมันต้องอย่างนี้ โหเออเออแต่โอเคได้อยู่กาวโดมันใช้นี่ได้อยู่ โหแต่กาวโดไม่ได้ใช้ทำให้ตานี่แบบ แต่กาวโดมันเบาอะ เทียบแล้วกาวโดมันเบาอะมา อุ้ยกดผิดโอ้โหโอ้โหพลาดไปสองอันไม่เป็นไร พลาดไปสองอันไม่เป็นไร เมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยฮะเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยพลาดจนได้แหมพลาดจนได้นะ พลาดจนได้ ไปไซโคจาวลิน อู้หูสามล้าน ปึ๊บปึ๊บอืมไซโคจาวลิน เอ้ยโอ้โห ปากสองล้านสองอืม เออไปไซโคอิเรซา อืม โอเค โหกินิวจะบอกให้ว่าแบบเอ้ยจะจะทำทีมฟรีนี่ค่อนข้างก็จะยากอยู่นะ ถ้าทำแบบสมมติใครไม่มีกีนิวนี่ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะเออ ผมว่า เพราะว่าถ้าไม่มีกีนิวคือจะยืมกีนิวเพื่อนมันก็ได้ครับแต่อีกตัวหนึ่งเราควรใช้อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันท้ายคลิปกันครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างยากนะห้าม ห้ามใช้ แอล อาร์ ครับไม่งั้นไม่พอนะ ไปบาตะไม่จำเป็นต้องใช้มากโอ้โหกีนิวใช้ไม่ได้ครับไม่เป็นไร โอเครีคูมไปรีคูม รีคูมรีคูม โอ้โหเบาเลยล้านหก <laughs> เบาเลยครับโอ้ได้อยู่ โอบาตะนี่ไม่หลบเลยเอาเลยหลบแล้วพูดถึงปุ๊บก็หลบปั๊บเบิ้ลสิเบิ้ลไม่ตายหน่อยก็ได้นะกีนิวนะโอเคสามล้านสามจากรีคูมครับแต่เรามีรีคูมตัวทำ damage หลักของเราอยู่ครับ damage หลักใน phase สุดท้ายนะ โอเคต่อไปเราจากการได้ชิวๆครับเรามีสีนี่เยอะแต่แหม แต่แหม ผมจะขนาดนี้นะ ได้เลย ได้เลยดกคูแต่ดีที่มีไจส์มานะครับรอบนี้ ต้องให้รีคุม stack ไป stack stack พอยังโอ้ stack ยังได้ยังยัง stack ได้อีกเนี่ยยัง stack ได้อีกครับ เฮ้ยมันไม่ stack ปะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยแต่เหมือนไม่ stack แล้วนะไม่ stack defense ละ โอ้ เออโอ้โหไม่เข้าแล้ว <laughs> โอ้ยแม่งโหดจังวะ โหดจัดอุ้ยอ๋อถ้าใครแบบถ้าใครเปิดกีนิวแล้วได้ตัวข้างตู้ใช้ตัวข้างตู้ก็แทนก็ได้นะครับเออ ใช่ใช้ตัวข้างตู้แทนก็ได้อย่างเช่นเออ เนี่ยไอคู่ดูโอรีคุมกูโดหรือบาตะไจส์ก็ได้นะครับใช้ได้หมดโอ้โหรอบนี้ It's time for you to die เปลี่ยนทิศก่อนแป๊บไป ให้เราไปก่อน นายเป็นคนที่สองนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 เราต้องให้เราต้องให้กีนิวใช้ท่าไม่ตายครับ ใช่เออถ้าสมมติแบบ ใครที่เปิดกีนิวไม่ได้แต่ได้สองตัวข้างตู้มาผมว่าก็ผ่านด่านนี้ได้นะเออแล้วก็ยืมกีนิวเพื่อนเอาแล้วกีนิวเพื่อนแบบ สุดๆแล้วตัวสุดท้ายก็ใส่ทีมกีนิวมาครบห้าตัวเลยครับ โอ้ยมันอ๋อก็คือเอากีนิวม่วงมาแทนกีนิวฟ้าครับถ้าไม่มี <laughs> แล้วก็เอาสีแดงไปใส่ ตอนนี้ผมขาดอะไรบ้างวะ ไม่ขาดนะเออเราไม่ขาดสักตัวครับ ผมมีครบทุกตัวเลย ใส่ครบเลยนะครับตัวฟรีอ่ะ ยกเว้นกีนิวเนาะผมเปลี่ยนกีนิวเป็นตัวอื่นแทน อืม ไป ยิงไปเลยเอ้ย โอเคโอเค โอเค นายยิงเราไม่เข้าหรอก เนี่ยเราเลือดเลือดไม่ลดเลยเนี่ยเราชิลมากเลยครับตอนนี้ เมื่อใช้ของก็ได้ no item no item เว้ย no item no item อะ no item you know โอเคตรงนี้ไป แต่รีคุมค่อนข้างจะอันตรายแต่ว่าเราไว้ตรงนี้นั่นแหละ รีคุมตัวเดียวอันตรายครับเพราะว่าเราแพ้ทาง อันนี้ตีสี่ตัวข้างหน้าโอเคสวยอยู่ ไม่แรงแต่ถึกนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นผู้นำ Planet Namek นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ได้อยู่แล้ว กีนิวห้าตัวไปเลย แต่ตัวที่อันตรายนะครับก็จะเป็น กีนิวอ่ะกีนิวผมว่าค่อนข้างโอเคนะ กีนิวสีม่วงอ่ะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องบิ้วมันนิดนึง โหรีคุมนี่จัดเอาจัดเอา ผ่านได้อย่างชิลๆเลยว่ะ โอเคเฮ้ยไม่ตายให้เรา เปลี่ยนร่างหน่อยดิอย่าเปลี่ยนร่างว่ะ ไม่ได้เปลี่ยนร่างแล้วรู้สึกคันไม้คันมือว่ะ เฮ้ยเปลี่ยนร่างให้เราหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรครับเอาเอานี่มา ไป ใจส์ ส่วนนี้ไปเลยกีนิว บาเทอร์ เอาเลยใจส์ลุยยิงเลยคัชเชอร์บอล อืมตายตายด้วยตายด้วยใจส์สมน้ำหน้ามา ดก ยู ไอ สีม่วง ได้เวลาที่ต้องให้กีนิวนั้นสั่งสอนอ่ะรีคุมไปก่อนเลยตัว damage หลักของเราไปยิงมันไปก่อนอือหืออ่ะรีคุมตัวที่สอง เอ๊ะไม่ได้วะ งั้นไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายปล่อยมันไปแล้วให้กีนิวใช้ท่าไม่ตายไป อือ ตอนนี้รีคุมยืนยืนยืนวัดกับมันได้อยู่ และ damage เราคือรีคูมไง damage เราคือรีคูมไงแล้วแม่งก็หลบด้วยโอ้โหมึง มึงทำอย่างเงี้ยกูได้ยังไงก่อนโอ้โหดูมันแต่มึงยิงมาเลย รีคูมเราถึกจัดเลยผมพูดเลย โอ้โหหกหมื่น ก็ถือว่าแรงอยู่ครับก็ถือว่าแรงอยู่ก็ถือว่าแรงอยู่โอ้ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย เฮ้ยมันยัง stack ได้อีกนะอ๋อมัน stack เหมือน stack แค่แบบตอนตีครั้งแรกครั้งเดียวมั้ง ห้าล้านไป ห้าล้านไป เจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตูมวยสองล้านครับ แม่หลบหลบเก่งจริงๆ เก่งจริงๆเลยนะโอ้โห กีนิวอยู่หน้า ตายโหงแล้วโอ้ไม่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  โอ้ตายโหงแล้วกีนิวผมอย่างโอ้ ทำไมมันดวงดีขนาดนี้วะ ตายแล้วกีนิวแต่ดีที่มันไม่ตีตัวมันไม่ตีทำให้ตายตัวแรกนะเนี่ยกีนิวผมจะโดนแหละอุ้ยห้าเจ็ดโอเคอยู่ กีนิวใช้ทำให้ตาย ใช้ <laughs> ทำให้ตายแม่งหลบอีกแล้วอะไรวะ เอ็งหลบเก่งจังวะ เฮ้ยทำไมเอ็งหลบเก่งยัง อย่าหลบเยอะอย่าหลบเยอะเราไม่ชอบ อย่าหลบเยอะเราไม่ชอบใจไม่ดี เขาเรียกว่าลางลางไม่ดีลางสังหรณ์มันไม่ดีมันแม่งแม่งนะเองแต่เมื่อไหร่ turn หน้าถ้าเราโดน damage หนักไม่น่าถึงตายครับเพราะเราไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ตีแรงเท่าเบจิต้าอะไรพวกนี้โอ้หกหมื่นเจ็ดอู้ แล้วก็ทำเป็นกลัวไปได้ โอเคชิลครับผมพูดเลย ชิลแล้ว ชิลแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวแล้วครับเราเล่นเนี่ยชิลๆเลยนะตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว ชิลเลยผมชิลเลย โอ้โหข้างหลังแม่งเยอะอะไรขนาดนี้วะต้องอย่างงี้ เดี๋ยวคุ้ม อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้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  ต้องให้มันใช้ทำให้ตายเพื่อ <laughs> ทำ damage หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มี damage ครับ ถึกเกิน โอ้โห นี่ ตัวฟรีตีสามล้าน โอ้โหเวอร์จัดครับตัวฟรีอะไรตีสามล้าน เออ แล้วก็ Blue Impulse ต่อไปอีกหนึ่งนัดครับ อือหือทำไมบาทำไมบาตาอยู่ดีคึกวะ บาตาเองคึกมาจากไหน โอ้โหเองคึกจัดจัดตีเขาก็ไม่เข้าแล้วดกคู ให้เราเปลี่ยนร่างเถอะเราอยากเปลี่ยนร่างเพื่อฮิวแล้วเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยเพราะว่าทีมนี้ผมว่าครบเครื่องจริงนะแทง แทงหลบซับ ซัตตันก็มีซีลก็มี มีครบการ์ดแอคแท็กก็มี คือมันไม่เหมือนทีมบาดอกครับบาดอกผมรู้สึกว่ายังขาดอะไรเยอะนี่อยู่นี่ ชิปหายแล้ว โอ้โหใช้ทำให้ตายไม่ได้ครับ โอ้แต่ไม่เป็นไรรอบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวชิวชิวโดนไปก็น่าจะหกหมื่นนะครับ โดนไปก็น่าจะหกหมื่น ไม่น่าโดนถึงแสนโอ้โดนมันไม่น่าเกินสองแสนอยู่แล้วโอ้โหกีนิวกีนิวเพื่อนนี่โคตร โคตรแบบอัพเบิลมาครับตัวนี้มันเบิ้ลดีไง ก็อัพเบิลซะเลยไงก็ถือว่าได้ใช้ครับ เบิ้ลต่อสี่ล้านห้า โกคูบอกกูตายดีกว่ามึงจะขนาดนี้นะ ถ้ามึงจะขนาดนี้นะอ่า โอ้อา โอ้ยจบปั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 บ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ไซโคจับลิน นี่ไง โดนลดไปอู้ยโดนไปสองหมื่นเมื่อกี้ เกาโดไม่ได้ไม่ไหวขนาดนั้นนะเนี่ย นั้นว่าเกาโดจะไหว เกาโดเจ็บเกาโดเจ็บ <laughs> โดนเราเบิ้ลรัวๆเลยว่ะผมจะยื้อให้เราแปลงร่างผมอยากแปลงร่างว่ะ ไม่ได้แปลงร่างแล้วเหมือนแบบมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเออดีมาก ดีมากดีมากดีมาก เดี๋ยว turn หน้าเราแทงแล้วเรารอเปลี่ยนร่างดีกว่า เราเปลี่ยนร่างมึงไม่เข้าเลยอ่ะ มึงไม่เข้าเลยอะโดคู มึงไม่เข้าให้กูลอยเหรอ อ่าโห บาตะพลังป้องกันสามแสนรีคุมสองแสนครับ ใจแสนหนึ่งไป มา จริงๆเอาไอ้นี่ไปผมอยากเปลี่ยนร่างนะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตายก่อนนะ ตีมา โอ้โอเคโอเค เราเน้น save เกินอยากได้ achievement จัดครับ อยากได้ achievement จัด มันตีเราไม่เข้าแล้วเออมันหลบไว้เออดีดีดี โอ้โหบาตาบอกแกหลบแล้วยังไง ฉันก็เบิ้ลกูก็หลบเพิ่มไง โอ้ยซิทคอมจัด นี่แบบกูมึงกูกำลังหัวเราะเลยฮีแกโดนแกโดนกูก็หลบอีกรอบแม่งเลยเป็นไงล่ะ The Real Ultra Instinct จริงว่ะหลบอีกหลบอีกหลบอีกโกคูหลบ เฮ้ยเฮ้ยมึงโดนใจตีมจะตายนะเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย โดนรีคุมตีตาย เปียงเขาให้ครับเรียบร้อย โอ้โห เราจะเอาไว้นี่เกินไปนะได้ไหม เออได้เรียบร้อยครับ title ได้สองอันเลยได้ทั้ง Fighting Legend ได้ทั้ง Fighting Legend อันใหม่แล้วก็ สีสีเงินแล้วก็เป็น ไอที่เราตามหากันวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องใส่เพื่อขิงเพื่อนนะครับ นี่เพิ่งทำได้เพื่อนบอกกูทำได้ตั้งนานแล้ว <laughs> แหมคนเขาเพิ่งเพิ่งเห็นไหมล่ะ เพิ่งเห็นไหมล่ะ คนเขาเพิ่งเห็นครับคนเขาเพิ่งเห็น เนี่ย this is real ไปเลยครับ this is real ultra instinct ใส่ไปเลย ใส่ไปขิงหน่อยเออแต่ว่าเป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ค่อนข้าง น่าทำเนาะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของผมอย่าลืมเข้า Discord ไปตาม TikTok แล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Dragonball Dokkan Battle ประเทศไทยนะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยครับมีอะไรปรึกษาแอดมินคุยเล่นกับแอดมินแอดมินใจดีใจดีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยก็โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม